ร้านลัวสโตร์ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการทั้ง Roblox RoV Free Fire PUBG Speed Drift และ Call of Duty สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map One Piece Awakening นะครับผมทุกคนและวันนี้นะครับทุกคนนะก็มาอยู่กันใน map นี้กันอีกแล้วนะครับแล้วเราก็มาอยู่กันเดี๋ยวทำไมกูมาอยู่ก่อนแรกวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองตายก่อนครับเราเกิดก่อนไหนไว้ว่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปเกิดก่อนโอเคครับมาเรามาเกิดเกาะนี้แล้วนะครับ <laughs> มัน bug นะครับชอบ bug นะชอบไปเกิดเกาะอยู่เกาะแรกนะทุกคนโอเคมาก็วันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาบอกกันครับว่า map ทุย map อะไรนะครับผลอะไรนะครับที่ดีที่สุดเห็นน้องๆหลายคนถามมาเยอะนะครับผมนะว่าพี่ครับผลอะไรมันดีที่สุดแล้วพี่สำหรับพี่ผลนู้นผลนี้นะครับก็สำหรับผมนะครับผลที่ดีที่สุดของผมตอนนี้นะครับไม่ใช่ผลไฟผลแมกมาผลสายฟ้าแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นผล sprint ไว้ทุกคนเป็นผล sprint สำหรับผมนะตอนนี้คือดีที่สุดนะครับคือมันดีสำหรับช่วงเลเวลของผมไงแต่ผมไม่แน่ใจว่าผลอื่นมันจะยังไงนะครับผลอื่นก็ดีเหมือนกันนะครับดีในการฟาร์มช่วงแรกๆแต่ว่าถ้าหลังๆมาก็ต้องผล sprint เนี่ยดีที่สุดนะครับแล้วฟาร์มเงินไวด้วยนะครับโอเคถามว่าพี่ครับมันไวยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับผล sprint นะทุกคนคอยดูเลยนี่เรามาปุ๊บเปิดฮาคิครับซัดดาบเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด shift lock นะครับโอเคมา เปิดปุ๊บเอาเลยครับผมทุกคนนี่ครับแล้วเราก็ฟาร์มครับโอเคเดี๋ยวดูว่ามันดียังไงนะทุกคน โอเคมาดิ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  ฆ่ามันครับฆ่ามันฆ่ามันนะครับ โอ้ยมัน skill รอบสอง skill รอบสอง skill สวน skill สวน skill สวนแม่ง skill สวนมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องแตกนะครับผมโอเคเมื่อกี้ลืมรับ quest ครับเจริญพรญาติโยมนะครับโอเคลืมรับ quest หรือเปล่านะครับน่าจะลืมรับโอเคทุกคนเนี่ยแล้วถามว่ามันดีไงครับพี่ปุ๊บใช้ผลนี้ครับบินไปเกาะทรายฟาร์ม Crocodile ใช่ครับเพราะเซิร์ฟ VIP บอสเกิดแค่1นาทีนะครับ เกิดแค่1นาทีต่อบอสตัวหนึ่งนะครับคือเซิร์ฟ VIP นะโอเคแล้วเราก็บินมาหา Crocodile ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ฟาร์ม Crocodile นะครับเดี๋ยวโอเคเราบินให้ถึงก่อนนะครับเห็นไหมผล sprint มันดีงี้ครับเดินทางดีหาผลดีด้วยนะครับนี่มา ปึ๊บ นี่ครับฟาร์ม Crocodile นะครับผมโอเค3ดาบมา จัดเลือด 7,000 พออยู่แล้วนะครับ งัดมันเพราะ Crocodile ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับผมดูดิพี่ดิวฟาร์มโคตรชิวอะฟาร์ม Crocodile โคตรชิวนะครับผมแตกนะครับทุกคนแล้วเราก็กดตายนะครับปึ๊บหรือเราจะบินกลับไปก็ได้เพราะว่ามันจะประมาณ1นาทีแล้วบอสเกิดพอดีนะครับผมแต่ว่าผมอาจจะได้ฟาร์มฮาคิสังเกตไปในตัวผมเลยกดตายเลยเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันบอสเกิดหรือเปล่านะครับโอเคบอสยังไม่เกิดครับแต่ว่าเกิดแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวนะทุกคนมันทันอยู่แล้วมันแป๊บเดียวนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วเราก็รับ quest นะครับเราก็เปิดฮาคิเปิด โอเคแล้วเราก็ฟาร์มบอสอย่างนี้นะครับนี่แหละถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าผลนี้มันเป็นผลที่ดีที่สุดนะครับตามนี้เลยนะครับผมมาดิมาดิใครจะดีกว่ากันมาดิ skill ใครดีกว่ากันมาดิ <laughs> แม่งเหมือนเล่นเบเบดอะทุกคนเหมือนเล่นเบเบดอะมาดิมาดิชิวชิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิว อุ้ยอุ้ยแตกนะครับทุกคนนี่ครับประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยได้เวลแล้วได้เงินด้วยนะครับเงินเราตอนนี้ก็ 30,000 แล้วนะครับเห็นไหมเร็วนะครับแล้วเราก็บินไปฟาร์มคอคูไดนะครับโอเคเนี่ยทำวน loop อย่างเงี้ยทุกคนประมาณ1ชั่วโมงครับเงินเราก็ตันแล้วนะครับไม่ยากนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับถ้าใครมี VIP บอกเลยว่า very chill นะครับชิลมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองฆ่าโคโคไดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยเวลตันง่ายๆเลยไม่ต้องจำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อคูณ2แค่เซิร์ฟ VIP นะครับรอบเดียวจบเลยนะครับผมแค่ 1,000 Robux โอ้โหแค่ 1,000 Robux นะครับผมไอดิวกล้าพูดมาได้แค่ 1,000 Robux นะครับโอเคมา จัดการจัดการจัดการมาดิมาดิครับ มาดิ ตีเลยครับเพราะว่าส่วนมากถ้าอัพดาบส่วนมากเขาจะเน้นแลกกันนะครับแลกกับบอสเนาะโอเคมา มาดิมาดิคอโคไดโอเคครับแค่นี้เห็นไหมเงิน 49,000 แล้วทุกคนประมาณนี้นะครับผมนะถ้าถามผมว่าผลไหนดีที่สุดใน map นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นผล sprint นะครับ rare ที่สุดไม่ใช่ rare ที่สุดดีที่สุดนะสำหรับผมในตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าในสถานการณ์ที่ผมอยู่นะคือผล sprint ดีที่สุดใครจะว่าผลอะไรดีก็ลองคอมเมนต์มาได้นะความคิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าผลไหนดีที่สุดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้ครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม